เจ๊มดแดง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บอร์ด ตลาดเลิฟ ไททัน คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ สั่งให้ไททันกำหนดมาตรการและแนวทางที่จะใช้กำกับดูแลการพัฒนาโครงการ The Haven โดยให้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งรายงานความคืบหน้าของโครงการอย่างต่อเนื่องเรียกว่าเลิฟไททัน อยากเห็นการเติบโตจนกว่าโครงการ The Haven เสร็จ ตลาด Hearing เกณฑ์ Free Float ตลาดหลักทรัพย์ เปิดรับฟังความคิดเห็นการทบทวนเกณฑ์ Free Float รองรับบริษัทขนาดใหญ่เข้าจดทะเบียนในเซ็ตและ เอ็ม เอ ไอ ถึง สิบแปด มีนาคมนี้ พี ที ที จี ซี ควักกำไรสะสม ปันผลหุ้นละ ห้าสิบ สตางค์ แม้งรวมปี หกสิบเจ็ด ของ พี ที ที จี ซี ดูขาดทุนมหาศาล แต่บอร์ดก็ลงมตินำกำไรสะสมมาจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้น หุ้นละ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ขึ้นป้าย เอ็กซ์ ดี สาม มีนาคมนี้ รับเงิน ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม